มาครับคุณผู้ชมสวัสดีครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับ Enjoy Trip Me ครับวันนี้จะมาไอ้นี่แพ็คกระเป๋าหน่อยครับ นี่ครับของผมก็จะมี เดี๋ยวบอกกันว่าทริปนี้แพ็คกระเป๋าเนี่ย เป็นทริปเที่ยวทะเล ประมาณ5วันครับ5วัน4คืน ก็สิ่งที่ผมเตรียมไป เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะครับเอาเสื้อผ้าก่อน เสื้อนี่ผมจะมัดไว้เป็นแบบนี้ จะมัดไว้เป็นกลมๆแบบนี้ เสื้อทริปนี้4ตัวครับ1 2 3 4ยัดใส่กระเป๋าไปเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าผมใส่ไปยังไง ยัดใส่ไปเลย เสื้อ4ครับผมกางเกง ผมมีแต่กางเกงขาสั้นครับกางเกงขาสั้น2ตัวครับแล้วก็กางเกงที่เป็นกางเกงเหมือนกางเกงยีนขาสั้นครับทริปนี้ไม่มีกางเกงขายาวครับ ใส่เข้าไปเดี๋ยวจะให้ดูครับว่าผมใส่ยังไง แล้วก็ทริปนี้ทริปเที่ยวทะเลก็ต้องมีชุดว่ายน้ำครับ ปกติแล้วผมไม่พกนะครับชุดว่ายน้ำแต่นี่เป็นทริปเที่ยวทะเลมันก็ต้องมีชุดว่ายน้ำอยู่แล้ว ใส่เข้าไป อ๋อเสื้ออีกหนึ่งตัวครับเสื้ออีกหนึ่งตัว เดี๋ยวใส่แบบนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะครับแล้วก็ ชุดชั้นในไม่ใช่ชุดชั้นใน กางเกงในครับ <laughs> ขาดไม่ได้เลยใส่เข้าไป ถุงเท้าหนึ่งคู่แล้วก็ใส่ไปอีกหนึ่งคู่ครับ แล้วก็ที่สำคัญครับไปเที่ยวทะเล รองเท้าครับรองเท้าเที่ยวทะเลแล้วก็จะมีรองเท้าผ้าใบอีกหนึ่งคู่ แต่รองเท้าผ้าใบจะใส่ไป จะใส่ติดตัวไปฮะ เดี๋ยวผมจะมาแพ็คให้ดูครับ นี่ครับวิธีใส่ของผม เวลาใส่เข้าด้านในแล้วมันก็จะเป็น ลักษณะนี้ครับพื้นที่ยังเหลือครับด้านบนของกระเป๋า นะพื้นที่ด้านบนยังเหลือ ผมจะเน้นไปเก็บด้านล่าง แล้วก็รองเท้า กระเป๋าใบนี้มีช่องใส่รองเท้าครับ กระเป๋าใบ ไม่ใหญ่มากประมาณนี้ ผมจำไม่ได้แล้วว่า กระเป๋าขนาดกี่ลิตรเพราะว่าซื้อมานานมากแล้วครับ ได้หลายทริปแล้ว ยัดรองเท้าเข้าไป ยัดรองเท้าเข้าไปแล้วก็นี่ครับของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัว เก็บเข้าไป กระเป๋านี้จะดีอย่างเพราะว่ามันแบ่งเป็นช่องๆมาจะง่าย มาต่อกันที่กระเป๋ากล้องกันบ้างครับเอาอะไรไปบ้าง นี่หนึ่งโดรนครับ โดรน ใส่ถุงไปเลย ไม่ใส่กล่องแล้ว เพราะว่า จะได้ ประหยัดเนื้อที่ ใส่ถุงไปเลย รูดไป แล้วก็ ก่อนอื่นมาแพ็คแท่นชาร์จก่อน แท่นชาร์จของ GoPro กับกล้องนะกล้องก็คือกล้องตัวที่ถ่ายอยู่นี่ ใส่เข้าไป หัวชาร์จครับหัวชาร์จนี่ผมใช้เป็นแบบ4หัว กับหัวแปลงครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหัวปลั๊กกลม เอาไปแปลงเอา ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปครับแล้วก็สายชาร์จ ก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยเพราะว่ามีหลายอุปกรณ์เหลือเกิน ครับ สายชาร์จใส่เข้าไป โดรน Mavic Mini 1ครับภาพจะสวยขนาดไหนลองไปติดตามกันดูแล้วกันนะครับ ลองไปติดตามกันดูในช่องได้เลย ข้างหน้านี้เราเสร็จแล้วใส่อุปกรณ์เข้าไปเรียบร้อยทุกอย่าง ต่อมา <coughs> แบตเตอรี่โดรนใส่เข้าไป มีช่องครับข้างในนี้อีกหนึ่งช่อง แบตเตอรี่โดรนทริปนี้ทริปดำน้ำครับแน่นอนต้องมีตัวนี้ครับ เคสกันน้ำ ยัดไป นี่ครับแล้วก็ ไอ้เจ้า GoPro ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับ ใส่เข้าไปเลย อ๋อมีนี่กันด้วยครับ ขาตั้งกล้องครับขาตั้งกล้อง แล้วก็เลนครับเลน มี2ตัวครับมีตัว 18-135 กับ 50 มม f 1.8 ครับ ยัดเข้าไป เสร็จเรียบร้อย แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่โดรน ไม่ใช่แบตเตอรี่โดรน แบตเตอรี่ GoPro ทริปนี้จัดไปเบาๆ7ก้อนครับ กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าที่จะติดเอวนะฮะ แล้วก็ ตัว USB นะฮะ card reader ครับ ก็ นี่ครับมีเพียงแค่นี้2กระเป๋าครับ5วัน มีอยู่2กระเป๋านะครับ แล้วก็กระเป๋าติดเอวอีก1กระเป๋า ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับพบใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับไปติดตาม การท่องเที่ยวสำหรับคลิปนี้ได้นะคลิปที่ผมกำลังแพ็คกระเป๋าอยู่สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย